When I went to work, everyone like, wow, your hair. And I was like, thank you. Hmm.
ลง oil ไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะผมมัน มันดูน่ากลัวมากมานั่งแบบเนี้ยที่เอาแว่นมาใส่นะคะ เพราะว่าต้องเทไอตัว bleaching powder น่ารักปะอย่างน้อยอะเขาเก็บปอยหวานมาให้ด้วยอ่ะเนี่ยเคยฟังเพลงนี้ไหมที่มันร้องว่า
วันงานเทศกาลผ่านมาเพลงอะไร
ตอนนี้มันอ่อนมากๆแล้วอะค่ะ การกัดสีรอบที่สอง Hey guys! Wow, I look different now. But yeah, so uh, I miss you guys so much because I didn't upload um, any video for like two weeks or maybe almost three weeks because I'm so busy and I'm so sorry, but I'm here right now with my new hair color. So I show you guys how to get this amazing color by yourself. I'm kidding. Uh, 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 uh. <laughs> I didn't do it by myself, but my friend. But at least you're gonna save the cost because you don't need to go to salon, because I will show you guys the process how I get this amazing color. I think I look like um Barbie
Wow.
somehow. Why not? Life is just like this, about changing. Life is like you just do what you want to do. And I do this because I like this. You know? Maybe I'll keep this for three years or maybe I'll change tomorrow. Nobody knows. Who gonna know? <laughs> You know, I can't even explain what color it is. It's kind of like blonde and ash and somehow gray and somehow green. And I just like add every color that I want it to show up on my hair. And I add green and I add ash color, gray, blonde, and also violet somehow. And it turns out like this. And I love this so much. I'm so outstanding, you know, when I went to work, everyone like, wow, your hair. And I was like, thank you. Hmm. <laughs> The next process I will speak in Thai. โอเคค่ะ เดี๋ยวในวิดีโอนะคะ ที่จะโชว์ให้เห็นว่าทำผมสีนี้ยังไงเนี่ย เราจะพูดเป็นภาษาไทยนะคะ เพราะว่าเราอัดเอ่อเราอัดล่วงหน้าไว้ ตอนนั้นยังผมดำอยู่เลย แล้วก็แบบอยู่ดีๆก็นึกขึ้นได้ว่าแบบอยากเปลี่ยนสีผมจังเลย แล้วก็เปลี่ยนเลย แล้วก็แบบเรียกเพื่อนมาทำให้หน่อย แล้วก็ทำเลย คือตอนทำเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะออกมาเป็นสีอะไร แต่ตอนนี้รู้แล้ว ทุกคนรู้แล้วเห็นปะคือความที่มันลองดูดีๆ มันจะไม่เท่ากันค่ะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าทำไม่เท่ากัน อันนี้ไม่ใช่สีที่ตั้งใจว่าให้ว่ามันจะแบบผสมกันทุกสีแบบเนี้ย คือมันไม่ได้smooth เป็นสีเดียวทุกคนเห็นปะ It's just like mix. So I'll show you guys. เพื่อนวันนี้นะคะ ก็อุ๊ยใครเนี่ย ก็วันนี้ยังไม่เปิดเผยใบหน้านะคะ <laughs> วันนี้คือคิดว่าจะทำผม มันดูน่ากลัวไหมลงมานั่งแบบเนี้ย คือวันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ ซึ่งเราก็จะแบบอย่างที่เห็นเลยว่าอยู่บ้านอะเนาะเราก็จะใส่เอ่ออะไรนะ ทาสิวทาแมสอะไรวันนี้ก็จะเรียวมากๆเลยนะคะ ก็แบบสดมากๆ แล้วเราก็คิดขึ้นมาได้ว่า เราจะอยากเปลี่ยนสีผมให้มันเป็นสีอ่อนเลยนะคะ เดี๋ยวพอเวลาใส่เอฟเฟกต์นะ อ่อนเลยใช่ไหมปุ้งปุ้งปุ้งอย่างเงี้ยโอเคค่ะ เราก็จะทำผมสีทองกันแบบว่าจะต้องกัดด้วยนะคะ วันนี้จะมีการกัดผมด้วย แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าสุดท้ายแล้วเราจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า แต่อันดับแรกเราขอแนะนำถึงช่างก่อนนะคะทาดา ก็ได้แก่ บี เอฟ เอฟ นั่นเองนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักนะคะ บี เอฟ เอฟ ที่แปลว่าอะไร ย่อมาจากอะไรคะ <coughs> Best อะไรคะ
Best friends
Best best friend forever นะคะ best friend นะคะ โอเค วันนี้ best friend จะมาทำผมให้กับ
อันนี้ลงออยไว้ก่อนใช่ไหมครับ
เปล่าค่ะผมมัน <laughs> เราจะฉีด powder เลย ระวังเข้าเข้าเข้าหน้าเข้าตาเถอะ
ฉันขอไปเปลี่ยนเสื้อก่อนได้ไหม
ได้
เพราะว่าแขนยาวมันจะ
แขนยาวแล้วก็กางเกงยีนด้วย ไม่เปลี่ยนเกงเหรอ
ไม่เปลี่ยน
ที่เอาแว่นมาใส่นะคะ เพราะว่าต้องเทไอตัว bleaching powder นะคะ ซึ่งมันฟุ้งมากแล้วฉันกลัวเข้าตามากแล้วตาจะบอด
เอาตากลัว
ตามึงก็มึงอยู่ไกลอะ
แม่ไม่ต่างกับระยะมึงเลย ทำไม โอเค
มันยังไม่หมดผงเดียวก็ทำให้ผมอ่อนได้เหรอ
แล้ว
นี่ว่ามันมันลำบากขนาดนี้
เธอต้องใส่ถุง
มันชื่อว่าตัว Roland นะคะ Pixel ซึ่งอันเนี้ยเป็นเหมือนแบบว่า <laughs> อุบาทว่ะ หน้าก็แบบ ทาอะไรแล้วก็ใส่แว่นด้วยอะไรของฉันนะ
แบ็คกราวด์
เธอสามารถชวนคุยได้นะแบบแต่งเรื่องอะไรมาพูดก็ได้ให้มันแบบเอาไปตัดไว้ในไฮไลท์ อันเนี้ยตลกอะ ตอนนี้นะคะก็คือผสมอยู่สีก็จะออกมาเป็นสีฟ้าที่ใส่แว่นก็เพราะว่า กลัวเข้าตานั่นเอง อุ้ยสีสวยมากเลยออกมาเป็นแบบอย่างเงี้ยสีฟ้าทุกคน มึงทำอะไรให้ให้คนในช่องเขาดูว่ากูแบบน่ารักด้วยนะ
เราต้องเอาความจริงมาสู้ป่ะ
น่ารักปะอย่างน้อยอะเก็บปอยหวานมาให้ด้วยอ่ะเนี่ย
มาถือไว้ก่อนแต่ว่า
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเฉยๆแหมเพื่อนๆเขาอยากเห็นความตลก
ตัดตัดในอะไร เดี๋ยวกลัวเพื่อนๆจะเบื่อเดี๋ยวร้องเพลงให้ฟังด้วย วันก่อนอยู่ดีก็นึกถึงเพลงเพลงนึงขึ้นมาเธอเคยฟังเพลงนี้ไหมโอ้
ว้าว
อะไร
ตกใจนึกว่าหวีหลุด
เธอเคยฟังเพลงนี้ไหมที่มันร้องว่า
วันงานเทศกาลผ่านมา
ไม่
เพลงอะไร อ่ะลองมา
โอเค ไม่เคยจะมีใครผ่านมาทางนี้
มาสักคน
นี่ฉันรอใครใครเป็นผู้ร้องจำจำไม่ได้น่าจะ
คามิ
three two one ป่ะ
ใช่
ฉันชอบมาก อยู่ดีมันก็เข้ามาในในในหัวในจิตในใจ
ฉันจะเริ่มทำเป็นช่อแล้วนะ
ครับ
เพลงไทย
ก็ ถ้าเพลงไทยเหรอ อ๋อ เพลงอันนี้ไงเมื่อวานอะฝนตกหรือเปล่าอะ
อ๋อฝนตกใหม่
ฝนตก <laughs> โดนลิขสิทธิ์ไหมถ้าร้อง แล้วก็
โดน
ไม่ร้องละเอาจริงเพลงเนี้ยไม่
หกคำ
ไม่เคยฟังเลยเพลงเนี้ยจนกระทั่งวันที่ตอนที่กลับมาจากกาตาร์แล้วเป็นงานวันเกิด และเธออะร้องในคาราโอเกะ และเธอก็พูดขึ้นมา เธอเป็นคนพูดว่ามึงจะไปยุ่งอะไรกับเขาอะฝนตกฝนไม่ตกอะมึงช่อช่อต่อไป
โพส โพสออกมาไลฟ์คือแค่ได้
เออจริงไม่ต้องตั้งไว้นานขนาดนี้ก็ได้นะ อันนี้คือเพื่อนๆตอนนี้เรามาถึง process ไหนแล้วคะพี่วี
อ่าพ่อเสร็จแล้วพ่อ
พอ
อ่า
เออเออมันมีช่ออ่อนอยู่ เออเดี๋ยวเราจะทิ้งไว้โดยการไปสั่งส้มตำแล้วก็ไปเซเว่นกันแล้วเดี๋ยวเรามาดู ฉันน่าจะมีกิฟต์อย่างนี้ปะ
มึงมึงไม่มีอ่ะ
มีฉันมีเดี๋ยวฉัน
มึงแล้วไปหวานมึงไม่ได้ทำอ่ะ
อ้าวปอยหวานต้องกัดปะไม่ต้องกัดหรอกเพราะว่าถ้าปอยหวานอ่อนแบบเออ
หมดแล้วแหละเออ ไฮไลท์ มึงแค่นี้ก็สวยแล้ว
หรือไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องทำสีแล้ว ก็คือทำแค่นี้แหละ ไม่ต้องล้างด้วยไหมไปทำงานแบบนี้ได้เพราะว่าแบบอย่างเงี้ยสวยแล้ว
เอก
เออแต่สวยจริง ฉันฉันสัมผัสได้ว่ามันจะน่ารักอะเดี๋ยวไปกินส้มตำก่อนแล้วก็มาล้างแล้วก็เดี๋ยวจะมาลงสีกันก็ตอนนี้เราไปซื้อส้มตำมาแล้วนะคะ ทุกคนแล้วก็เราก็นี่ไงส้มตำแล้วก็เดี๋ยวจะมีในส่วนของไก่ยงไก่ย่างอะไรแต่เดี๋ยวเธอช่วยถ่ายในด้านหลังได้ไหมเพราะว่าน้องเขาเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้หรือไม่ออกเลยออกมั้งปะ
อ่าจะเห็นได้
เดี๋ยวเธอดูช่อไหนแต่เธอยังไม่ต้องจับนะเดี๋ยวมือเปื้อนมันเริ่มเห็นมันเริ่มเห็นปะ
เห็นแล้วครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวเรากินส้มตำเสร็จเราจะไปล้างผมกันนะครับนะคะเป็นหลังจากที่กัดสีครั้งที่หนึ่งโดยใช้วิธีการจับช่อ จับช่อไฮไลท์เนาะแล้วก็ให้ทุกคนดูมองเห็นปะ
ขึ้นอีกอืม
ข้างหลังตรงเนี้ยข้างในคือขาวแบบค่อนข้างอ่อนเลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้ก็คืออะไรไม่รู้ แล้วข้างโอเคค่ะ ต่อไปนี้เดี๋ยวเรามาลงกัดรอบที่สองกันตื่นเต้นจังเลยว่ารอบนี้จะเท่ากันไหมเนี่ยตันเด้อตันชาร์จอยู่ไม่ใช่หรอมันไม่เข้าหรอลูกถ้าเราเปลี่ยนน้ำยาฟอกสีผมมาเป็นของคนนี้แทน ยี่ห้อ เอ้าไม่ได้ดูด้วยยี่ห้ออะไรชื่อยี่ห้อแฟน
แฟนตาซี
เป็นอาร์ซีนะคะ แต่เขาบอกว่าอันนี้ฮิตมากเลยนะคะ สีผมขาวเลยดูเลย เดี๋ยวดูเลย
เซเลบัว
ซื้อมาทั้งหมดสี่สี่สี่ซองนะคะ
แคนัวยี่ห้อแค
ทุกคนฉันไม่ไหวแล้วฉันจะเป็นลม เพราะว่าไอ้ผงฟอกมันแบบฟุ้งอ่ะ กลัวเข้าตามาก โอเคทำเบาๆแล้วเดี๋ยวเข้าตาเหตุผลอีกมากมายที่โดนละลิขสิทธิ์ไปละคนตอนนี้มันอ่อนมากๆแล้วอะค่ะ แล้วเดี๋ยวก็ทิ้งเอาไว้เนาะสักอีกครึ่งชั่วโมงพอแล้วแล้วก็เดี๋ยวสองทุ่มครึ่งสระ
ได้
ทุกคนอันนี้นะคะ หลังจากที่ลงเอ่อการกัดสีรอบที่สองทุกคนดูคุณภาพเส้นผมของนัลลี่นะคะ <laughs> คุณภาพเส้นผมคืออะไรก่อน แต่ว่าตอนนี้สีอ่อนมาก so bright เป็นหลังจากที่สระหลังจากการกัดรอบที่สองนะคะ แล้วก็สระมาเสร็จเรียบร้อย รอบนี้คือกัดข้างบนด้วยนะคะ ก็ได้เป็นสีที่แบบว่าอ่อนมาก แต่เป็นแบบออกเหลืองๆ ไม่ออกขาวเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวเราจะผลิตภัณฑ์ก่อนนะคะ เราใช้อันนี้เป็น base นะคะของยี่ห้อเอ่อ Hair Color Flowerful เอฟ ซี ศูนย์หก นะคะ สีบลอนด์อ่อนคาราเมลประกายทองนะคะ แล้วก็ตามด้วยน้องเบรน่าสามตัวคือ เอ สามสิบแปด นะคะ สีนี้ฮิตฮอตมากคือสี Light Ash Blonde Color นะคะ แล้วก็สี เอ สามสิบเอ็ด นะคะ สี Blonde Grey Green Color นะคะ แล้วก็สี Violet Color นะคะ เอ หก นะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันแต่ เอ หก นี่คือใช้หน้าปาดเดียวแบบจึ๊กนึงอะไรอย่างเงี้ย ส่วนไม่เหลืออะไรเลยทั้งหัว ตื่นเต้นว่ะจะบ้าตายละสู้ใจรายวัน อืมอืมอืม
โอเค เดี๋ยวพี่จีขอเก็บจอนิดนึงนะ
อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้ว น่ากลัวมากคือ my color แต่แบบเชื่อมั่นว่าสีที่ออกมาสีสุดท้ายจะต้องปัง ซึ่งทุกคนเห็นไปแล้ว เพราะว่าในคลิปมันจะต้องเปิดคลิปมาด้วยฉันสะบัดผมแน่นอน แบบสวยแล้วอะไรเงี้ย แต่ตอนเนี้ยคืออะไรไม่รู้ก่อน ฉันยังไม่รู้แล้วมันจะออกมายังไงเอาดีๆทุกคน ทุกคนรู้แล้วแต่ฉันยังไม่รู้ สงสารตัวเองว่ะ
แล้วนี่ก็คือผลลัพธ์ที่ได้นะคะ สีสวยตรงปกดั่งใจมาก แต่ว่าไอ้คลิปที่เปิดคลิปมาค่ะ ที่เป็นสะบัดผมอะอันนั้นน่ะสระผมไปแล้วครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเฟดแล้วก็อ่อนลงมาระดับหนึ่งเนาะแล้วก็วันนี้ลืมอัดคลิปลานะทุกคนอย่างนั้นขอลากันไปตรงนี้เลยนะคะ เจอกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย